อีกแล้ว
ว่าคนหล่อมากินข้าวลิงแท้บางช่วง
no no no
เห็นคนเขาอยู่ในถาม
กันนี่ลายเด้เขาจะออกมา เอาดูบอก
ว่า
โนยูยู
ถ้ามีคนพอได้จอดถาม
ขับไปได้ไม่ต้องผลักไป
โอ้มีบ้านคนอยู่เนี่ย
ก็มีสิบ้านคุณ
ไม่แต่แรกเราเข้ามามันมีแต่ทุ่งนาไง
ไม่ตอนนี้นะพี่พี่ฮอ
แต่มันเข้าเขตหมู่บ้านแล้วนี่
ชอบ
เริ่มเข้าเขตหมู่บ้าน
มา ทำบ้านที่ทุ่งนาเยอะมาก
อืมแล้วมันน่าอยู่เนาะ
มันร่มรื่นดีนี่ไง
นี่ไงมีบ้านคน
แล้ว มันก็สบายหูสบายใจมันไม่บุกเวก
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไปเนาะ
มันไม่บุกเวกมันเป็นธรรมชาติดีล่ะเห็นไหมมีรถด้วย
คน
ขอโทษน้องนิ้งคนเซ็กซี่
หนักไปละหนักไปละหนักไปละ
นักไม่นักจนดักดอน
หนักไปแล้วหนักไปแล้วหนัก
หนักหนักกับชื่อพ่อพี่นะ
แต่เมื่อกี้ต้อยชื่อแม่หนิงนะ
เออ
อย่าย้ำ
ล่าสุดแกงชื่อพ่อชื่อแม่ไปแล้วจ้า
อ่าไม่ไม่ไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้
โอเคโอเค
พอกัน
โอเค
โอ้เนี่ย
same same ข้างหน้าเลยพี่จุ๋ม
ปุ่นแล้วเฮ้ย
นายกฤษภาพจึงเติบโตไอ้กาย
หอดแล้วหอดแล้ว
นี่เนมนี่ไง ไอ้กาย
เราเราจะเสียงดังนะ เดี๋ยวต้องถามให้พี่กายไปถามว่าถวายตรงไหนได้
ว่าเลยพี่จุ๋ม
อ๋อมาถวายสังฆทานนะเนาะมีหมาพ่อนี่ไงเป็นสถาน เออเขาเรียกว่าพ่อเขาเรียกสำนักสงฆ์เหรอ สำนักสงฆ์โอ้น่าอยู่ลมรื่นจังเลย
หมาหมา
เดี๋ยวพี่กายไปถามก่อนนึงไงพ่อพ่อเพิ่นเดินออกมาแล้วหนูพ่ออยู่ข้างหน้าพ่อหนู
นี่ไง
เพิ่นออกมาแล้วเดี๋ยวพี่กายไปถาม
ยายหมา
อย่าอย่าร้องคออย่างนั้นสิคะอุ้มช่วงท้อง
เหมือนรู้เหมือนรู้
สวัสดีครับ
จับน้องดีๆลูกระวังหมาไงค่ะ
กฤษภาพจึงเติบโต
เราไม่เคยมาเรามาครั้งแรกโอ้ซอสหมูนังคนเดียว อังย่ามาดมดัก
อันนี้มาไปเลือกมาให้พ่อมาอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะไม่ต้องไปดมเขาอันนี้เอาลงกินไหมอร่อยนะอร่อยอร่อย
มาแล้วบอกพี่จุ๋ม
อ่าบอกเพื่อนบอกบอกเพื่อนแล้วเพื่อนบอกให้รออย่างศาลา
ไม่คล้องตานะ
ไม่เห่าลูกไม่เห่าเป็นเป็นสำนักสงฆ์ยังว่าได้เป็นวัดนะคะไม่เห่าลูกไม่เห่า นั่งอยู่นี่ ค่ะแม่ อือไปอังญ่าไปกราบพระ ก็เป็นย่างค่ะแม่ แม่กับไอ้ป้า ไปพูดแต่หัวลูก ไปอังญ่านั่งลง แม่ไปน้ำ
อิมินา สักการะนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักการะนะตังธัมมังอภิปูชยามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อารานิ
สัพปริวารานิ
สัพพะรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสา
สาธุ
ถวาย ถือมา อังญ่าถือตัวตามเออ ทีหลังทีหลังไม่ใช่อันนั้น
ตกน้ำน้ำถึงคอ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
น้องเบาอยู่เพิ่นอยากมาจำศีล
ก็มาแท้แม่อีแม่โอ้ย
แม่อยู่ผู้เดียวบ่คะ
จ้า ผู้เดียว
อยู่นี่บ่คะแม่แม่อยู่นี่บ่
จ้า
โอ้คือดีแท้ บัดหาหนูอยากมาก็มาได้ตัวนี้หนูมักแต่
ทุกเวลาเลยนะกุดนั่นว่างเนี่ยหนูอยู่
ติคะแล้วแต่เฮาสิมาอยู่จักมื้อสิบ่คะแม่
จ้า
บวชพราหมณ์ก็ได้แม่นบ่คะ
ได้มาทุก
แม่หนิงแม่บอกว่าบวชพราหมณ์เพื่อนนี่ รู้แล้วความผิดที่ฉัน
ถามอะไรไม่คิด
เออถามหาร้านส้มตำอังญ่าตอบว่า
เขาขายอยู่ข้างทางล่ะโอ้ยดอกอยู่เจริญสีคอมเพล็กซ์กับบิ๊กซี่น่ะ
ก็หูอยู่ก็ถามว่าเจ้าอันเจ้าของอัน
เจ้าหู
บ้าน
ไปอัน
เจ้าของพื้นที่อะค่ะที่บอกได้ว่าเออขายอยู่ซอยนั่นซอยนี่จังซี่นะ
ข้างทางครับ
อันนี้แล้วนอกก็ขายอยู่ข้างทางอันนี้เนี่ยโอ้
อ๋อไอ้ฮอตก็ถึงแน่
กลับแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดบุญแล้วแล้วกลับบ้านแล้ว
อ้าวไปไปสองคนนี้ไปอยู่ข้างทางเลย
เออเออ
เข้าหากันไหม
เออ
ออกงวดออกงวดออกเลขที่เขา
แล้วเราแล้วเราไปไหนต่อเนี่ย
กลับบ้านครับ
โอ้อังญ่ากลับบ้านโอเคงั้นเราเอาบ้านอังญ่าไปส่งกลับบ้านเราไปต่อกันพวกเราพวกเราเนาะโอเคโอเค
ข้างทาง
เออ
ไม่ไปกินน้ำตี
เอากับอังญ่าบอกว่าให้ไปส่งบ้านเนี่ย
ขอไปบ้าน
กูจะมาไปไปอยู่เลย
เออโอ้ยอุ้ย
ก็แล้วแต่พวกคุณเพราะกับผมไม่ได้เติมน้ำมันรถและไม่ได้ขับรถด้วยขับรถบ่เป็น เป็นแต่ ยันตลาครับ
เป็นแต่อะไรนะ
ยันตลา
อะไรคือยันตลา
ยันจนล่าจักรยาน
โอ้
ยันจนล่า
ยันตลา
มอเตอร์ไซค์เขาเรียกออโต้
เออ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 
มอเตอร์ราด มอโต้มอเตอร์ราด
โมตลาเต้
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ราด ออโต้รถยนต์ มอเตอร์ราดนั่นมอเตอร์ไซค์ยันตล่านั่นก็คือจักรยานครับ
เออวนตลาดแล้วแหละนี่แหละไปบ่มาก
เขาจะมาเจ้าไปเย้ย
อังญ่าอังญ่า
พี่จะไปกินเตาหุ้งมาที่
แมน
สร้างว่า
อังญ่า
โอ้อันตำปลานะแม่
โอ้เราบ่ได้บอกจักเทียอังญ่าอังญ่าแล้วอังญ่าอีกอยู่สวนอยู่นี่
ครับ
ถามว่าอันคลิปที่แล้วอังญ่าร้องเพลงใส่พัดลมน่ะ เอฟ ซี มากหลายมื้อนี้ร้องเพลงใส่พัดลมให้ฟังอย่างเด้อแต่เอาเพลงใหม่
เพลงหยัง
เอากับเพลงใหม่ห่วย
เพลงหยัง
เพลงใหม่
ไม่เจริญปุระ
ไม่เจริญปุระเพลงอะไรครับ
อะไรดีล่ะ
ฮะ
แพ้ใจ
เออ
เราเป็นปะ
น้ำเต้นรู้
เก็บ
เก็บใจไว้ในลิ้นซัก
ไอ้ไก่
ไอ้ไก่ว่าผิดวะ
ไอ้ไก่นั้นมันหมอลำนะไอ้มัน
เอาสิ
เออ
หมอมันเพลง
อ่าอ่าอ่าย่าร้อง
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
คงไม่
ไม่เจอแล้วรักแท้เบื่อกับความปรวนแปร
เอาไหมเอาไหมคือ
คงไม่
เออ
และไม่หวัง
ยังอีก
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
นั่นหมอลำคือกันนั่นล่ะว่าแต่อาย
มันจริงใจ
เออยำไปยำไปมุดน้ำบุ้มบัมบุ้มบัมไป
และไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
เธอเดินเข้ามา
ยังอีก
เข้ามา
คนในรัก
คนในลิ้นซัก
คนหาอย่างคนหาเงินติ
คนหาเหรียญบาทไปซื้อกาแฟหลังยาย
เอามาคนในลิ้นซัก
เข้ามาคนในลิ้นชัก
อืม
ไปน้ำเขาเสยไป
ก็เลยพบนิดหนึ่งสอง
คงไม่เจอแล้วรักแท
แล้วรักแท้
้
กับความปรวนแปร
อืมโอ้ยมีหลายเสียงมีหลายเสียง
มันไม่แก่และไม่หวัง
เมื่อกี้ยังคีย์สูงอยู่เลยมันต่ำลงเร็วจังบ้างก็งง
มันเหมือนคน
คน
ชา
ไม่มองไม่ฟัง
ไม่มองไม่ฟัง และ ก็มีเธอ
ก็มีเธอ
สะดุดสะดุดสะดุด
เดินเข้ามา
แผ่นติดแผ่นติด
มันตกตะลุก มันตกตะลุกรถตกตะลุก
เพลงตกตะลุก
คอนเสิร์ตก็เลยอันสต็อปนิดนึง
เออ
เดี๋ยวพี่น้องแมว
เออเอาดีๆดีๆเร็ว
เดินเข้ามา ก็ตะลุกหลายแท้ๆเดี๋ยววันนี้มันก็ลืม เจ้าอะไรไปสิหัวฟาดลงมัน อันซาป่าบนไอ้กายไปสิว่าสมน้ำหนา
เขาว่าได้ว่าอย่างคิดเออก็หูบางแม่นแต่ก็หูว่าไอ้ไก่ว่าสิโซน้ำหนา นอกจากโซน้ำหนาไอ้ไก่ขี่รถดีพอนะ
เข้ามาคนในลิ้นชัก
ทุกคนโปรดอยู่ในความสงบ
สงบโอ้ อังย่า อังย่า มาเนี่ยมาเก็บตัวเพิ่นนั่น ให้ในเมืองมาเคยพอบักขามอ่อน
อันนี้ถังอะไรอ่ะ
ใส่ได้ใส่ได้
เดี๋ยวฉันไม่ได้ทำเหยียบปลา
เดี๋ยวอ๋อถังเหยื่อปลา นี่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 ตรงนู้นเยอะนู่นเยอะเลยบักขามอ่อนพี่น้องเอ้ย
นี่นะวางนี่ก่อนนี่นี่นี่วางนี่
ใส่
เออเหยียบเหยียบหนูเหยียบขอบกระบะน่ะ
ไหนอ่ะ
นี่เหยียบขอบกระบะขึ้นไปนี่โอ้พี่กายน่าจะถึงเราจะถึงเหรอ ถึงเมื่อไหร่ล่ะ
เหยียบแค่นั้นแหละเหยียบหลังคาได้
เออ จบเจือเด้อหนิงเลย เมืองมาพอ ถ้าในเมืองบ่เคยพอบักขามอ่อน อยู่ในเมืองไปเก็บเขามั่วตัวอย่างนี้ไม่ได้เนาะ คุณอังญ่า อังญ่ามาหิวเอาเนื้อกินอยู่หลังรถนี่
ครับผม
เดี๋ยวไปถามให้
จะมึงมีแท่งไหนเลย
ตามแต่ด้านะ
เออ